Edgy till I die, all these lolies call me. Rubbing on her thighs, she stay wet for her. Shawty so kawaii and would die for her. Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus.
โอเคนะครับเพื่อนๆ วันนี้เราอยู่กันกับรายการ Title วันนี้เราอยู่กันกับกันเราอยู่กันกับในเกม Tomb Raider นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นโชว์เฉยๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเล่น New Game ซ้ำให้ดูอีกทีหนึ่งทีหลัง เพราะว่าตอนนี้เราเล่นมาสักพักแล้วไง แต่นี่จะเป็นเฟสสุดท้ายแล้วถ้าที่ผมเล่นมานะ ไม่รู้จะเล่นได้ดีหรือเปล่า เพราะว่าเป็นเฟสสุดท้ายแล้วโอ้ เราอยู่ตรงไหนเอ่ยตอนนี้ แป๊บ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่าผมก่อนหน้านี้ทำอะไรไปถึงไหนละ ดูซิว่าอัพอะไรได้หรือเปล่า โอ้ มีร้อยกว่าอัพอะไรไม่ได้เลย แต่นี่คือของเต็มแล้วนะ คือนี่คือ part สุดท้ายแล้วตอนเล่นมา ใช้สี่ร้อย สี่ร้อยหมดเลย ที่ยังไม่เต็มเพราะผมอันนั้นไง ไม่ได้ขยันเล่นมากไง คือเอาแค่แบบจำเป็นนะ คือใช้มั่งไม่ใช้มั่งเพราะแบบรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยไม่ได้อัพอะไรมาก คือพอดีตอนเล่นอ่ะ คือเล่น ตอนเล่นอ่ะเล่นรีบจบแบบรีบเล่นให้จบอ่ะ เออประมาณนั้น ก็เลยแบบไม่ได้แวะฟาร์มกับทำภารกิจ อันนี้อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมเฉยๆไม่เกี่ยวกัน โอเค ส่วน skill ผมก็ยังไม่มีเนาะ โอเค งั้นลุยกันเลย นี่เล่นค้างไว้ประมาณน่าจะปีก่อนหรือเปล่า โอเค ของเต็ม เดี๋ยวนะ เราต้องไปทางไหนเนี่ย เดี๋ยว เอ มันต้องลงหรือขึ้นวะ ขึ้นมั้ง ไม่รู้ ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว มันไปทางนี้ก่อน โอเค โอ้ย ผมรู้สึกตอนเล่นมันก็จะเสียวๆหน่อยเนาะ เดี๋ยว ผมต้องไปไหน โอเค ขึ้นใช่ปะ ตรงเนี้ยแหละผมว่ายากอะ ตรงเนี้ยผมว่ายาก ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ เออ นี่ไง โอเค โอเค จำวิธีเล่นได้ละ โว้ เกือบโดนเสียบตายแล้วเมื่อกี้ ไม่ได้เล่นนานมาก อืม อืม <laughs> ต้องกด E ด้วย ไม่กดนี่คือร่วงอย่างเดียวตรงเนี้ย ดีนะ ยังพอจำได้ เออ ประมาณนี้แหละ โอเค อ๋อ อ่ะ ขึ้นไปที อ๋อ มาถึงสักที โอ้ Great Green
I have brought you the vessel. Pour forth and return to this mortal coil. Pour forth and be reborn. Pour forth and awaken.
คืนชีพแล้วมึงเอ้ย อ่า จะดูดพลังแล้ว ยิงไม่ถึงระยะไกลไป เดี๋ยวนะผมลองก่อนว่า เดี๋ยวแป๊บผมลองก่อนนะว่า อ่ะ อันนี้อย่างนี้นะ อีกอันนึงยังไง เดี๋ยว อ๋อ โอเค เป็นอย่างนี้เนาะ อ่ะ โอเค เอากระสุนธรรมดามา แล้วอันนี้เป็นปืนพก อ่า ลูกซอง ลูกซองมีแบบเดียว ปืนกลก็แบบเดียว ผมเอาปืนกลไปก่อนแล้วกัน โอ้ นี่เล่นค้างไว้ตั้งแต่สมัยมันอยู่อะไร โอ้ สมัยขึ้นม สี่แล้วมั้งเกมเนี่ยผมเล่นไว้อะ โว้โว้โว้โอเค ตายหมดนะ ผมว่าไม่น่าจะมีใครรอดแล้วมั้ง โอเค แป๊บแป๊บขอ ขอหน่อย ขอรูทซับหน่อย มีกระสุน พวกนี้มันมีกระสุนติดตัว ผมขอหน่อย ได้ระเบิดมาด้วย แล้วระเบิดใช้ไงวะ ผมจำไม่ได้ โอ้โห ดู ดูพลัง แซมอย่าเพิ่งก่อเรื่องตรงนี้เดี๋ยวเราต้องระวังนะเพราะว่า ตรงนี้มันจะมีพวกซามูไรอยู่ด้วย ที่เป็นนักรบของที่เนี่ย ไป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  ลมจะแรงมากช่วงนี้ เอ๊ะทำไมโดดไม่ได้วะโอ้ผมจำไม่ได้ น่าจะโดดขึ้นแถวๆนี้สิ อันนี้ไง มันต้องมีชิ่งก่อน ตรงนี้ต้องเล่นระวังนะเพราะว่า เราต้องระวังด้วยเพราะว่าเราต้องเจอกับ หลายฝ่าย อืม อืมเล็งยากเล็งเย็นจริง ว่า อืม แป๊บอ้อกระสุนหมด อืม เต็มเต็ม โอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดใครอีกเนี่ย โอ้ล่วงอีกแล้ว <laughs> นี่จะล่วงจุดละรอบเลยวะเนี่ย ผมไม่ได้อัพลูกเกี้ยงมาไงปืนอะ คือไม่ทันอัพประมาณนั้น ค่อยๆค่อยๆ โอเค ไหนมีอีกก็โผล่มา ของใครนี่ ระเบิดใครมาเก็บด้วยนะ เดี๋ยวผมจะรอมันออกมาโอเคเอามามาอืมอืมนี่ล่วงไปซะระเบิดมึงอะ เอ้า ระเบิดแล้วเอามาฝากกันทำไมเนี่ย ต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวโดนพายุกินหัว เราจะไม่ยุ่งเราจะไม่ยุ่ง อ๋อเอายังไม่มันยังไม่ให้เราสู้โอ้ย เราจะเราต้องให้มันฟันก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บขอลูกซองก่อน โอเค อืม อืม นี่ นี่เป็นไงโด มาดิ มาดิ ก็มาดิครับ นี่ อืม ล่วงไปซะ เดี๋ยวแป๊บโลดกระสุนก่อน ขอกระสุนคืนแป๊บหนึ่ง โอเค เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะ โอเค คุณพก ปืนกลผมน่าจะเหลือน้อยมากตอนเนี้ย เดี๋ยว เออ แป๊บ ลมพายุมันแรง แต่เดี๋ยวตรงเนี้ย เราก็เดินไปได้แล้ว ตามฉากนั่นแหละ อืม นี่เป็นไง เริ่มละ เริ่ม เริ่มจะอยู่ยากแล้วแถวๆเนี้ย อืม ฟ้าผ่าอีกเจริญละ ชูบ โดดไป ลอล่าครบ อืม เดี๋ยวนะ ตรงเนี้ย ตรงนี้ผมขอปรับเป็นธนู อ๋อ ตรงนี้จะเดี๋ยวเข้าคัตซีนตอนต่อสู้แล้ว แป๊บนึง ตรงนี้จะยากเย็นสุดแล้วตอนที่ผมเล่นมา เพราะตรงนี้คือ boss fight ในตำนานของเกมนี้ ตัวนี้ต้องระเบิดเข้าหลังเท่านั้น พูดได้ด้วยแต่ฟังไม่รู้เรื่อง ดูดิ ดูความโหด เกาะหนามากแต่ไม่มีเกาะที่หลัง แถมตอนเจอมันเราต้องอันนั้นด้วย อืม มาดิครับ มาดิ เดี๋ยวแป๊บลูกซองอยู่ไหน ฮูบอืม อืม นี่ เวลาเล่นก็เล่นตามนี้เลยนะ ปึ๊บ อืม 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 แป๊บ reload ก่อน ก็มาดิครับอ๋อ อืม อืม แป๊บแป๊บกด F กด F เออ อืม หนึ่งทีไปก่อน อุ้ยอุ้ย แป๊บ ขอยิงลูกน้องมันก่อน อ๋อ อืม กระสุนไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะ ฮึบอืม อืม แบบจะหมดละ จะหมดตัวละ อ่ะได้เวลากลับมาเป็นลูกซอง โอ้ย ขาหัก <laughs> โอ้ ขาแทบหัก มา มาดิครับ อืม อืม ให้ก่อนเลยหนึ่งนัด อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ตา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 ย อืม เต็มเต็ม ปุ๊บนี่ อืมอีกหนึ่งนัด แป๊บจะหมดละ อืม โอเคกด F อืมนี่แตก อุ้ยโอ้อุ้ยอุ้ยติดติดลูกน้องติดลูกน้อง สู้ยากต้องโดดต้องโดดสู้ โอ้ยจะตายจะตายเอาเนี่ย โอ้ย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  เลือดไม่ค่อยจะฟื้นเลยรีบๆหายสักทีอาการหน้าแดงเนี่ย อืม โอเคน่าจะใกล้จบแล้ว อืม อืมอืมต้องขออภัยในความรุนแรงนี่ รุนแรงมากเลยฉากนี้ นี่ไม่ได้เล่นมาประมาณปีปีเกือบสองปีแล้วมั้ง โอเค จบ อืม แป๊บรูดก่อน อยากจะรู้มากเลยทำไมซามูไรถึงมีกระสุนปืนดอก <laughs> เห็นใช้แต่ธนู โอเค แป๊บ ถึงฉากนี้เราก็แบบเราไม่ได้ใช้นะ เอาละเราต้องช่วยให้ได้เพื่อนเพื่อนของเรา อันนี้ต้องกดคัตซีนต้องจำให้ดีๆว่าใช้อะไร อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนโดน เออ อ่ะกดแล้วนะทำไมไม่ติด กดกดไม่ติดเฉย แป๊บ เออ อืมเต็มเต็มหนึ่งที โอ้ออกไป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 ไกล ออกไปเลยโอเค อืม โอ้ เกือบไปเกือบตาย อืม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 ให้เต็มที่เลย ยิงได้ไม่อั้นอยู่แล้ว เป็น cutscene หวังว่าจะไม่รอดนะ ถ้ารอดคงได้มีภาคต่อกับตัวละครตัวนี้ จบง่ายมากนะตัวนี้ถ้าตามเรื่องจะเป็นตัวที่มีตำนานอันยาวนานนะ เดี๋ยวผมจะนั่ง cast ย้อนหลังให้ อันนี้ผมมาเล่นโชว์เฉยๆ ว่าจะเล่นอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันบ้าง โอ้ดูแม่ง คือปกติเห็นเราเล่นเกมออนไลน์นะใช่ป่ะ เราก็จะมา cast เกมเนื้อเรื่องกันมั่งเลย ซึ่งบอกเลยว่าเราแม่งไม่เก่งกับเกมแนวนี้มากเลย เกม shooting อะ <laughs> เราถนัด อาร์ พี จี อะที่แบบไล่ภารกิจไปเรื่อยๆเฉยๆเราไม่ถนัดแบบมานั่งยิงเป็น
Sam.
wave ๆอย่างเงี้ย
Oh, Sam. Thank God. Oh.
แต่ไม่ใช่สำหรับ Killing Floor นะ Killing Floor เล่นอันนั้นมาเล่นแล้วรู้สึกมันดี แต่นี้รู้สึกว่าแบบ
What's happening?
มันจำเจตอนเล่นอะมอนมันก็เดิมๆมี แต่คนกับคน
I'm here.
แล้วก็ หมาป่ายากๆตอนแรกๆอะ
You're safe now. It's okay. It's okay. You saved me.
เออปอบเพื่อนนะครับ ผ่านอะไรร้ายๆมาเยอะตามเนื้อเรื่องนะเพราะ
I knew you would.
ตายกันทั้งเรือเลย
I made you a promise. Let's get you home.
ใครที่เห็น ลาล่าคอปในหนังภาคหนึ่งเนาะก็จะรู้สึกว่ามันคุ้นๆกันเนาะคือมันคล้ายกันแหละ ระหว่างหนังกับเกมอะแต่มันปรับปรุงเนื้อเรื่องประมาณนั้นไม่น้อยละปรับเยอะด้วยผมว่า เท่าที่ผมอันนั้นอะเท่าที่ผมดูกับเล่นมาเนื้อเรื่องแทบเนื้อเรื่อง คือแบบเหมือนแค่ยืมบางเหมือนแค่ยืมส่วนประกอบบางอย่างมาทำให้มันเหมือนกันเฉยๆโอเคนะครับ อันนี้ก็จบเรื่องแล้ว
There's Lara! She's got Sam!
She got sound.
She did it.
She did it. โอเค อันนี้ถ้าตามจริงๆนะกว่าจะได้เรือจะได้ตัวละครตัวอื่นมาช่วยนี่แบบนานแล้วก็เล่นยากมากกว่าจะมาถึงตรงเนี้ย
I think she's going to be okay.
What happened up there?
It's over. We can go now.
All right,
We can go now.
let's get the hell out of here.
ถ้าในหนังเราจะเห็นว่าไอตัวละครที่เป็นควีนอะตามที่ตัวร้ายที่ผมยิงตกหน้าผาไปตอนแรกพูดเกี่ยวกับควีนอะ
I've been so blind,
ตัวละครตัวนั้นอะ
so naive.
มันจะเป็นแค่ผู้หญิงที่เป็น
For years, I resented my father, doubted him like the rest.
โรคโรคหนึ่งที่เป็นพาหะเฉยๆและแบบตัวเธอจะไม่ได้แบบตัว
But he was right about so much.
เธอจะไม่ได้รับผลของโรคประมาณนั้น
I just wish I could tell him that now.
แต่ คนอื่นๆอะถ้าติดสัมผัสโดนตัวเธอจะตายประมาณนั้นเนาะ
There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories,
ถ้าตาม หนังอะ แต่อันนี้จะเป็น เกี่ยวกับ
but the line between our myths and truth is fragile and blurry.
เหมือนพลังวิเศษเลย
I need to find answers. I must understand.
ส่วนตัวเกมอ่ะเดี๋ยวผมจะ cast ลงเลยน่าจะ cast รวดเดียวเล่นจบประมาณนั้น เออ น่าจะประมาณนั้น น่าจะ cast แบบ cast แบบรวดเดียวจบแล้วก็ตัดเป็นส่วนๆแล้วก็เอามาลง แบบเป็นช่วงแบบฝ่าอะไรมาบ้างประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะเล่นแบบรวดเดียวจบเลย แต่ก็จะไม่ได้เล่นเก็บของเนาะ
Need anything?
ก็จะเล่นแบบเก็บเท่าที่เก็บได้ แต่จะ แบบเน้นที่เนื้อ
Don't really know what happened to you on that island, and judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know.
เรื่อง
Anyway, we'll be home soon.
เพราะว่าถ้าพูดถึงเกมนี้จริงๆอ่ะ มันประมาณว่า ถ้าเก็บแล้วมันต้องเก็บไปครบอ่ะ เพราะว่าถ้าการจะย้อนมาเก็บอ่ะ มันนานมากกว่าจะได้ แถมแบบมันจะมีสมุดบันทึกอะไรพวกนี้อีก ซึ่งผมจะไม่ได้แปลให้นะ เพราะสมุดบันทึกส่วนใหญ่เนื้อเรื่องมันจะเกี่ยวกับผู้ที่มาติดอยู่ที่เกาะ หรือไม่ก็นักโบราณคดีกลุ่มอื่น หรือไม่ก็จากศพจากพวกโจรประมาณเนี้ย คือไม่ต้องรู้ในเรื่องตรงส่วนนั้นอ่ะ ก็เล่นหรือเข้าใจเกมได้ประมาณนั้นนะ โอเค เกมก็จบแล้วเนาะ งั้นผมจะตัดคลิปไว้แค่นี้ อันนี้ทำเพราะบอกว่าเดี๋ยวผมจะมาแคสเกมนี้ให้เนาะ เพราะว่าถ้าเล่นตั้งแต่แรกให้ดูเลย มันจะรู้สึกเปลี่ยวๆอ่ะ ผมไม่ได้เล่นนานแล้วไง ก็ถือว่าแบบเป็นฝึกประมาณว่าลองไว้ก่อนว่าเล่นยังไง โอเค งั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้จะจบแค่นี้แหละ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมผลงานของเราอีกเนาะ ผมอาจจะไม่ได้ใช้เวกัสแล้วนะ ตอนที่ผมทำเป็นวิดีโอเต็มสำหรับลงในช่องเนี่ย เพราะว่ารู้สึกเหมือนมันจะมีปัญหาตอนที่ render ให้กลายเป็นวิดีโอมั้ง ผมเปลี่ยนให้มันเป็นวิดีโอไม่ได้ประมาณนั้น ผมจะกลับไปใช้อีกอันนึงที่มันจะมีพวกพายน้ำแถบสีฟ้าขึ้นน่ะ ก็ทนกันไปก่อนนะ เดี๋ยวผมหาวิธีแก้ได้ ผมจะกลับมาใช้เวกัสอีกทีนึง งั้นคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ
It's not a game, it's a rich thing.